เดี๋ยวค่ะ มากินมะม่วงด้วยกันนะคะ แก้วขมิ้น นี่จ้ะ แก้วขมิ้นนะคะ หอมหอมค่ะ พี่สาวใจดี พี่ดาวเอามาให้จากอยุธยา จากบางสวนที่บ้านบางปะอินของพี่เขา แจ่วทำมาเอง แจ่วข้าวคั่วกะปิ แล้วก็กะปิ ข้าวคั่วพริกผง น้ำตาล น้ำปลา แซ่บ แซ่บหลายเด้อค่ะ มะม่วง จากพี่สาวพี่ดาวมาฝาก จากสวนอยุธยาบางปะอินบ้านพี่ดาว ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่ดาวที่มาฝากนะคะ อร่อยมากค่ะมะม่วง หอม อร่อย ดูเนื้อมะม่วงสิคะ แก้วขมิ้น สดๆ คุยแก้ว แซ่บๆ นี่จ้ะ แซ่บๆ ค่ะ อร่อยมาก ค่ะ โอเคนะคะ สวัสดีจ้า แซ่บหลายค่ะ บักม่วงกับแจ่ว